สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec สองจุดศูนย์ เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของหนุ่มเคลลี่ธนภัทรที่ถึงแม้ว่าจะเลิกลากับอดีตแฟนสาวอย่างบีน้ำทิพย์ไปแล้ว แต่ก็ไม่วายมีข่าวตามมาให้แก้ต่างมากมาย แถมล่าสุดยังมีข่าวว่าหนุ่มเคลลี่เขายกรถหรูให้กับสาวบีอีกด้วย งานนี้จะชัวร์หรือมั่วไปฟังกันค่ะ
แม้จะเลิกรากันไปแต่ก็มีข่าวมาให้ตามแก้อยู่ตลอดค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเคลลี่ธนภัทรกับอดีตแฟนสาวบีน้ำทิพย์ที่ล่าสุดก็มีข่าวมาว่าฝ่ายชายนั้นได้ยกรถยนต์ให้ฝ่ายหญิง ส่วนจะจริงหรือมั่วเจ้าตัวเขาขอมาเคลียร์แบบนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงก็คือรถก็อยู่ที่บ้านผมอะครับก็ไม่ได้มีการให้รถของกับเขาไปเขามีรถของเขาอยู่แล้วคือไม่จำเป็นเลยที่เขาจะไม่ต้องเอารถผมไปใช้บีเป็นคนน่ารักไม่เคยขออะไรเลยจากผมก็สงสารบีเขาอะทำไมเอ้ยทำไมเขาต้องมีข่าวอย่างเงี้ย
คู่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวแพนเค้กเขมนิจถึงจะประกาศตัวว่าเลิกกันไม่ทันไร ก็มีข่าวว่าโดนจับคู่มาเล่นละครด้วยกัน แต่ก็ไม่วายมีข่าวแว่วๆมาว่าหนุ่มเวียร์ขอถอนตัว สาวแพนเค้กจะว่ายังไงดีล่ะคะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ทราบอะไรเหมือนกันค่ะเออยังไม่ได้เปิดกล้องเลยอะค่ะ
หลังจากจูงมือคุณแม่ออกมาแถลงข่าวถึงปมปัญหาสาเหตุการหนีออกจากบ้านไปอยู่คอนโด ที่ยังไงยังไงก็ยังดูคลุมเครืออยู่ดี ล่าสุดหนุ่มกอล์ฟพิชยะก็ออกมายอมรับว่าทุกวันนี้ยังคงไม่ได้กลับบ้าน แต่ความสัมพันธ์กับคุณแม่ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็เคลียร์ลงตัวแล้วครับเราก็คุยกันเข้าใจแล้วก๊อฟออกมาแล้วก็ก๊อฟมีที่เรียนใกล้จากที่ก๊อฟอยู่ก็มีแวะไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากวอดก้าแพลตินัมแฟชั่นมอลล์สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิง ก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะ ตอนนี้ซาร่าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ